อยากจะเล่าถึงสิ่งที่เรียกว่า small luxury ครับ คุณรู้ไหมครับว่าคนยอมซื้อน้ำยาล้างมือ 1,000 บาท เป็นเพราะบ้านแพงขึ้น 50 ปีที่แล้วครับ เราจะคิดว่าบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ประมาณ5-6 แสน วันนี้ 10 ล้านยังซื้อบ้านหลังหนึ่งไม่ได้เลย เงินเดือนของประชาชนครับไม่ได้ขึ้นเทียบเท่ากับมูลค่าบ้าน แต่ว่าไอ้ความต้องการที่อยากจะให้รางวัลตัวเองอ่ะมันก็ยังมีอยู่นะ ถึงบอกว่าเฮ้ยซื้อบ้านไม่ไหว ก็เลยซื้อกระเป๋าเดินทาง Rimowa 50,000เพื่อที่จะไปเดินทาง แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยเดินทางก็ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวนี้เดินทางก็แพงเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไร ก็ไป fine dine จ่าย4-5,000 อย่างน้อยได้ UGC ออกเดท อย่างน้อยแบบรู้สึกว่าได้ประสบการณ์ที่ luxury บางคนบอกว่าเฮ้ย fine dine ก็จ่ายไม่ไหวเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ ก็เลยลองซื้อน้ำยาล้างมือ 1,000 บาท อย่างน้อยได้ให้รางวัลตัวเองนิดๆหน่อยๆ คุณอาจจะคิดว่าสิ่งของเหล่านี้มันเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยนะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ มันคือการให้รางวัลตัวเองนิดนึง เพราะวันนี้ซื้อบ้านไม่ไหว เดินทางไม่ไหว หรือว่าจ่ายอาหารแพงๆไม่ไหว ซื้อน้ำยาล้างมือเนี่ยแหละ อย่างน้อยเหมือนกับให้ของขวัญตัวเอง so จริงๆมันคือ category ที่สำคัญมากๆสำหรับสังคมวันนี้ครับ เรียกว่า small luxury และถ้าคุณเป็นธุรกิจที่อยากจะอยู่ใน category ของ small luxury แน่นอนครับ ตัว packaging ต้องสวย ตัวฟอนต์มันต้องดี ตัว CI มันต้องคม ซึ่ง Fastwork Freelance ช่วยคุณได้ครับ
โหลดแอปเลยหรือ add ไลน์ @fastwork เพื่อที่จะจ้างฟรีแลนซ์ที่คุณต้องการนะครับผม